งามอยู่บ่ข้าวคือเป็นหยังบ่ลงวันอาทิตย์
เคยลงในนั้นเลย
อืมใช่แล้วข้าวมันจังบ่พอกินน่ะ อย่าลงวันศีลดับนั่น
หายหน้าบ่หลาย
บ่ให้ลงนะวันศีลดับมันบ่แม่นแนว
อันนั้นแหละยังว่า เขาว่าเดือนดับบ่ให้ลงเขาว่า
ไผสิเคย
ก็หมดเดือนนี้นะหมด ออกใหม่ช่องครอบชามคำพ้นแล้ว
อืม ซุมเฮาน่ะมีแต่ดำมื้อวันอาทิตย์
อืม
เคยลงวันอาทิตย์ สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบอนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันกับซ่องแม่บุญมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพ้อกันมื้อนี้เนาะอ่าก็อยู่ทางเฮือนแม่ตู้คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย อ่ะต่อกันในคลิปแรกเนาะคลิปซ่องสาวบุญมาบ้านเฮา แต่เรื่องแม่ตู้นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเราคุยที่ว่า เว้าเรื่องค่าดองของน้าฝนกับท้องใสนั่นแหละเคยไหวเทื่อหนึ่งก็จะมีเรือซออีก อ่าสาวบุญก็บ่อยากยุ่งอยากเกี่ยวดอกมันเป็นเรื่องส่วนตัวในครอบครัวหากในเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ย อ่าถ้าว่าสาวบุญเว้าผิดพลาดขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ได้ อ่ะเดี๋ยว เข้าไปเอาบาดนี้พี่น้องเอ้ยมาต่อกันอีกเนาะคลิปอ่า อดเอาแล้วเจ้าก็เฮ็ดจังใดเพิ่น
ปิ๊บบ่ละได้ว่าวับพอ
หือ ยังยังอีก
<laughs>
ออกออกมาแล้วบ่บัตรเพิ่นน่ะ
ไป
น้ำฝนนั่น แม่มันน่ะออกมาแล้วบ่บัตรนั่น
ใช่
บัตรน้ำฝนนั่นเฮ็ดบัตรนั่น บ่จัก บ่อีละจักอยู่บ่บัตรแม่เจ้าออกมาแล้ว
ออกแล้ว
ออกแล้ว
ยังบ่ได้ไปเอา
บ้านแม่มัน
อ๋อออกแล้วบ่ทันได้ไปเอาเพิ่นเว้านะ
เลย
เพิ่นเว้าให้ฟังบ่
เลย
เอาสบายดีดูล่ะ
สบายดี
สบายดีดวงใจเฮ็ดดู
สบายดี
เออ เออแต่งตัวงามๆเด้ออาบน้ำดูๆโอ้บัตรออกมาแล้วบ่ทันได้ไปเอา
เมื่อวานนี้ <laughs> เอาแม่มัน
ว่าแนวใด
<laughs> ขอแม่ให้ในเงินสิบพัน เอามาได้ใช้มาได้ใช้
ไผไผขอ
<laughs> เอาไว้
บ่ไว้ขอเงินนำแม่บ่
ขอเงินแม่มัน
เออขอไปซื้อหยังอะนะ
<laughs>
ฮะขอไปซื้อหยัง
น่าจะไปรับจ้างรับจ้างเราก็ไปให้
คือบ่เอาลูกไปนำว่าเขาเอาอยู่ซ้ำนี่ลกกะ เพิ่นให้บ่ไว้บัดนี้ หึ
ให้เอาไอ้นี่
ให้
ให้เท่าใด
ให้สองพัน
ให้สองพัน
เออ
เจ้าขอไปซื้อหยังวานนี่
เอาชื่อขนม
ซื้อขนมกินเบิดบ่หมาเงาะวานนี่
ให้ อืม โอ้เลือกอีกบ่
เบิ่งในมันคาคอน้องพุ่นน่ะลูกชาวเพิ่นก็โอ้ย
<laughs> มามา ให้ผู้ละพันผู้ละช่องพัน ไปรับจ้างกัน
อืม ได้เกลี้ยงเลยเด้บัดนี้อาบน้ำให้ดูๆ
แม่
แม่ตู้ก็โอ้ยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพี่น้องเอ้ยกระบะกระเบาะเรา
แม่ ก่อนคอยก็ไปเอาในใช้ก็คอยไปรับจ้างนะเขาอยู่ในเฮือน
อืม ซื้อขนมกินไปยังขนมค่ะ หาเงินให้ผู้สองพันดิ ท้องใสก็ไป มาให้เงินเมียเบิดแล้วมาขอนำ เมียเมียบ่ให้เลย
ใช้มันรถบ่แล้ว ขี่ไปเลยเลย
อ่า
ไป จงเมียน
อืม
ไปนั่นไปนี่ก็ไม่ได้ขี่รถ
โยนาพ่อเฒ่าก็ไกลเติบผู้
ไกลแล้วนะพ่อเฒ่า
อืม มันยังได้ดอกเดียวบ่เฮ็ดน่ะ ฮะ
<laughs> ได้ดอกเดียวมันน่ะโผล่อยู่อุ้ย จมหมด
ซุ่มใส่ไฟหม้อหน่อไม้หำบ่ได้จืดง่ายแล้วผู้
ถั่วโคก ลงนึงนะบ่าวไว้เออ
จุใส่ไว้ อืม เฮ้ยพี่น้องเอ้ยอยากซ้ำมีลูกมีพ่อมีแม่ก็ซ้ำบ่มี
เป่าเด้อ เป่าละนั่นไหนบ่
ปัดเฮือนเด้อไว้เด้อแม่บ่ปัดก็เจ้าปัดเด้อ อืม ปัดทุกมื้อได้บ่แม่นสิปัดแต่ตอนข่อยมาเด้อืม
โอ้ยขันปากคอยเดี๋ยวก็แล้วแล้ว
หือ ไผสิปะเจ้า
คอยนี่แหละปัดคู่มือคู่เวทนั่น
ปัดได้เด้มาวานคือมีแต่ขี้ฝุ่นแท้
เอ้า เข้าเด็กน้อยหัน เล่นแชวๆ
ซุมใส่อัด ฝามันนั่น บ่มีฝาบ่ ใส่ แม่นหยังอะน่ะ มันกินเหรอ
แจมันแจมัน
ไอ้หนูน้อยนี่กินข้าวกันยังหนูน้อย
อันโกม
อุ้ยอุ้ยระวังหลานกินเห็ดดอน
อันน่ะ น่ะแม่
เบิ่งเดี๋ยวสิไปเอานั่นมาให้ก่อนข้าวหนึ่ง
โอ้ก่อนกูอยู่นี่ยังแน่เลย
ย่างไปเอา แนวกินมาให้เด็กน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย
มามามาเฉลี่ยของคน
อื ม
อ่ะโถไปไหน โถฮัลโหลโถฮัลโหลนะ โถโถละโถโถโถ
ถูกก่อนถูกก่อน อืมอืม เบิ่งเด้อในมันคาคอหลานเด้อตู้เด้อ เอาใส่แล้วแหละนะ บัว คือสิแล้วไว้แท้ อืม กินกินปันกันกิน
เอาเนี่ยเอาโอ้ย เอามองมา
คันอยากนี่ให้ดูปัดเฮือน เงินบ่ ให้ปัดทุกมื้อได้ บอกแม่เพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย ยังกินนมอยู่บ่นี่หรือว่ายาบ่
กิน
ยังกินบ่ เอ้ย
กินละห่างแล้วกิน
โอ้ห่างแล้ว อื มกินดูเจ้ากับพี่ตู้กินดู
กิน คืนใน บ่ได้กินหลายกินปังหนึ่ง
อื
นอนช็อตแจง
ม อืมอืม เริ่ม
ค่อยให้มันห่างบ่มีเงินซื้อ
เออเออเออ
มาก็ตเอา
กินเบิ่งดูเจ้าก็ได้ เบิ่งเด้อในมันเด้อคาคอเด้อ
อืม
แกะกาบมันแกะออกแต่ในมันหาให้
แคบบ่บงมาก็ถึงนับตะบันนั่นก็โมโมเกย มโรยโมลุ่ม ก็เจ็ดหนึ่งมาเนี่ยก็
มื้อได้สิดำหน้าเจ้านะ
ว่าเมื่อวันจันทร์นี่แล้วอ่ะ
วันจันทร์ดำหน้าวันจันทร์บ่ เคยดำวันจันทร์บ่
เขาว่าเออเขาว่าเดือนดับ
วันจันทร์ดับ
ดับเขาว่า
เอาคือสีดำจ้ะ
ไม่งั้นเขาว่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 าดับเขาว่าลงมือวันจันทร์เมื่อวันเทศลบเก้าดำเมื่อวันจันทร์
ชุเจ้าเคยลงวันจันทร์บ่
ลงวันจันทร์เลยลูก
งามอยู่บ่เขาคือเป็นยัง
เคยลงนั่นเลย
อืมใช่แล้วเขามันจังบ่พอกินนะ อย่าลงวันสินดับนั่น
หายหน้าบ่หลาย
บ่ให้ลงนะวันสินดับมันบ่แม่นแนว
อันนั้นแหละยังว่า เขาว่าเดือนดับบ่ให้ลงเขาว่า
ไผสิเคย
ก็หมดเดือนนี้นะหมด ออกใหม่ช่องขอบชามคำพ้นแล้ว
อืม ซุมเฮาน่ะมีแต่ดำมื้อวันอาทิตย์
อืม
เคยลงวันอาทิตย์ บ่เคยดำวันจันทร์จักเทื่อ
ลงวันจันทร์เลย
อืม
แต่ผลอยู่
ระวังเด้อในมันคาคอหลานหาแกะให้มันแน่ แกะเอา แกะเอาขึ้นน้ำเจ้านะให้ให้โต้
เอาลอง เออมาหนึ่ง
ไปรับจ้างดำนาโอ้ย
เอาหนึ่ง
อืม
อืมอืม
คือเป็นตัวไหนคือ
หักเจอ <laughs>
พ่อแค่เฉย
เขาว่ายังชี้มือเดือนดับ
แม่นบ่
แม่นบ่
จักเอาบ่ฮู้
ว่าในประหัต
พหัสจักคำมื้อนี้ หืม มื้อนี้จักคำ
คำหนึ่งบ่ วันประหัต
<laughs> จักแล้ว
เขาก็ไม่อยากสมุน
เบิ่งมือ
เขา เขาว่าจะลงมือใดก็ว่าลงมือวันจันทร์
แม่นมื้อนี้สิบค่ำ
อ้าวเจ้าชิลงบ่เดินดับก็เจ้าชิลงบ่ แล้วจักแล้วว่ากันเดินดับแล้วก็ขออยู่ บ่ลงเด้ ลงเฮ็ดหยัง
ไผเป็นผู้ลงมือก่อนเจ้าบ่
อืมก็เจ้าหันลงก่อนแล้วเจ้าหันหน้าทงเดียวหัน
อืม อืมเอาธงเดียวก็ย่าแล้วของไผของมัน
อืม เขาลงก่อนแล้ว
อืมบัดพ่อตู้นี่บ่คือว่าลงวันคานบ่พ่อตู้อันนี้เราเว้า พ่อตู้หยังอันนี้พ่อตู้พ่อตู้คำนี่นะ
อันนี้
มันลงวันคาน
อันนี้
เคยไปเคยมันพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลงบนค้านเราหัน
อืม คือคือเฮือนสบุญผัดเคยวันอาทิตย์ถ้าว่า
มันก็จะแล้วเด้อเด้
อืม
บอกลานไป
คือบ่เห็นไปช่วยแล้วสาขาวน้ำฝน
เอา เราไป ปอกวันเนี่ยไปดำนาเด้อ
อื
กาคอยเลือเราอ่ะ
ม อืม
แล้วเอาเอาเอาดำ
อืม
เอาบ่ไหว
โอ้
ให้ไปหมดช่องคน
อา
บอกเขาเจ้าหัน
อืม
จักน่ะได้ค่อย
สร้างเป็นแท้
ชดกำขึ้นแล้วค่อยไปจักในว่าคันลูกค่อยโอ้มันที่อยู่วันนี้บ่
ของชาวพุทธบ่
แม่ดาวค่อยมันไปแล้ว
โอ้เราให้ไปช่วยก็บ่ไป
บอกน่ะไปพุ่น ก็ไปจักในว่าเนาะเขาอยู่
อืม
หมดกำขึ้นเนาะ ไปจักไปบ่ฮู้วันนี้ค่อยบ่เอาซ้ำเขาว่า
อืม
เฮ็ดเพียง
ให้ไปช่วยแม่ก็บ่ไป
เราว่าไปหมดช่องคนเด้อไปดำมันกล้าคอยเรืออยู่ดอกเราว่า
เออ
มันเจ้าบ่ได้ดำหมดพื้นแล้วเขาว่า
เออ
เอ้ยน้องให้
อืม ให้ไปดำช่วยให้เอาก้าไปดำ
เจ้าบ่เบิ่งคันก็ตายไปนี่ถ้าเบิ่งคันจะได้เอ้ยน้อง
โอ้เจ้าเว้าใส่เพิ่นนะ
ถ้าเบิ่งโลด
อ๋อ เราว่าถ้าว่าเพิ่นให้คันเราเสียไปนี่บ่มีเอื้อยมีน้อง
เป็นคนดีมีสุขก็ไปไปเด้อขอลูกเอ้ย อ่ะเพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นแจกกะเพิ่นบ่ได้แจก เอาคนยากบอกเพียง วันนี้เฮาก็ไป คนบ้านเดียวก็ไป
อืม
แต่บ้านอื่นก็เฮายังไปเด้
อืม
เอ้ยน้อง เมื่อวานนี้ไปบ้านนักเล็ก
อืม
คนตาย ก็ไปไปเริ่มเยา
อืม
เจ้าขี่รถข่อยบ่ได้ แค่ยังยางก็มันใกล้เขาว่า
ทางใดบ้านนาขี้เหล็ก
หลานลูกละอะไรผัวหลานตาย
โอ้อยู่บ้านนาขี้เหล็กเหรอบ่
บ้านนักเล็กพุ่น
ทางใดบ้านนาขี้เหล็ก
ฮะ
ทางใดนาขี้เหล็ก ทางมาพูบ้านนาหั่นบ่
บ่แม่นบ้านนา
นาขี้เหล็กต่างหากอีก
บ้านบ้านนา อยู่เทิงหมดเห็นทางแวหั่น
อืม อืมๆๆ
อ่ะ
เอามันจะกินนมหาให้เอาให้ แล้วก็บาปเราพี่น้องเอ้ยเราว่าพอตู้คำนี่ให้ไปดำซอยกล้าเหลือเลยเราสิเอาให้ถ้าบ่ไปผู้คนก็ไปซอยผู้อื่น
ทางแวบ้านนั้นนั่นฮะนะ ภาคโห
แม้แต่แม่ตัวเองให้ไปช่วยก็บ่ไปแม่เว้าเป็นแม่บอกเป็น
หวยดงกงหัน เห็นเนาะ แปดปลายดอกนั่น
อืม
กายบนทงเลย กายบนทงฮอดบ้านนักเล็กเก่า
อืม
บ้านนักเล็กใหม่
อืม นี่ลูกกับผู้นี้แต่จนแต่เด็กน้อยน่ะสบุญก็ได้เอาเอาแขนใส่ลูกเอาแขนใส่นี่ เออ
นอนไปในตุ่มผมเลย
อืม
เฮาตุ่มแล้วมัน
เสื้อก็บ่นุ่งให้หลานยามนอนก็มันหยาบเบิดล่ะ
คือออก สบายมันนอนนอนไปเร็วมัน
อืม
คอยก็นอนไปเร็วคอย ไหลเพียง ก็บ่เอานอนเฮือนเจ้าเด้อ
อืม
ลูกเจ้าเด้อเป็นลูกคอยเด้อ
อืม <chuckles>
คอยก็จะนอนสบายทั้งหมดแล้วขอ
อืม ยั่วเอาแล้ว
มันไม่ได้ให้แล้ว
ให้ก็ยั่วเอาแล้วลูกตัวเองเนาะ
อืม เจ้ารอคือผู้ชาวผู้เบานี่
อืม
เอากอบนี่
<chuckles> กอบมันดูด
กอบนี่
กอบก็คือดูด
เว้ย
เราเคยใช้เต้าเด้ตู้
อ่ะ
อืม นี่เต้าอันนี้เอา เจ้าก็ มีตู้ กินข้าวแซ่บแต่บ่เจ้าเดี๋ยวนี้นะ
ไปหา กินแล้วเดี๋ยวนี้กินข้าว
กินแล้วตอนนั้นคิดหลายจนจ้อยตอนน่ะ
กิน แต่ก็เห็นไม่ยากเลยเดี๋ยวนี้
อืม
ช่องเถื่อชามเถื่อคอยกิน
ตอนตอนลูกสาวนี่ป้าผัวนั่นกินข้าวบ่แซ่บ
ตื่นมาเกิดอยาก
อืม
คอยก็ลุกกินอะไรเพียง
อืม ไผลุกหนึ่ง
แจวเขาก็จำ
ไผลุกหนึ่งข้าวเจ้าบ่
ฮะ
ไผลุกหนึ่งข้าวมื้อเช้า
คอยนี่แหละลูกหันอยากเลย
อื ม
คอยคนเต็ดหนึ่ง คอยคนกินอยู่นี่เขย่ากินอยู่พ้น
อืม โอ้
แต่คอยก็สามคนสี่คน
ไว้เอ้ย ดังไฟใส่หม้อหน่อไม้เนี่ยหั่น
อยู่หน้านางวังอ่ะ
อืม
กินนะ คัน ของแคบแล้ว กินเขาคันไปแคบแล้วแล้ว
เฮานี่แกงหน่อไม้นี่ก็แซ่บ
โอ้โห
พอกินอยู่
กินคู่มืออยู่
ซุปกิน
เมื่อนั้นหันเนี่ยเอามากเลยโอเค ดอกมันลิ้นใหม่หันชุบกิน
อ่าเป็นหมากอยู่บ่
บ่ได้มากมีแต่ดอกมัน
โอ้มันทันได้เป็นเนาะ อืม อันนี้ได้กินหยังก็กินน้ำบ่นี่นะ
ฮะ
กินหยังกินน้ำบ่
กินหมด
อืม
บ่เป็นหยังกินว่ากินข้าวดอกมัน
คือบ่อัดฝามันไว้ ฮะใช้ฝาหม้อเอาฝามาอัดดู โอ้อยู่กับลูกกับหลานบัดดำนาก็สิไปดำนาอยู่บ่เจ้าน่ะ บัดดำนาก็สิออกดำบ่
ไปทำไมล่ะคันเป็นดำเลยยัน
ย่าช้าบ่ต้องดำหนอกให้เขาเฮ็ด
ผมจะ ยันเจ็บแอวหัน
เอาหลานนี่ให้เด็กน้อยนี่ก็ไปลกก้าลำนานางไว้นางดวงใจนี่ เฒ่าแล้วเอาหลานอยู่เฮือนเจ้าน่ะ มีก็อยากนอนแล้วตู้อยากนอนแล้วน่ะ น่ะ
<laughs> ไปอีก
น่ะอยากนอนแล้วอยากนอนแล้ว
เคยนอนเลย คันได้นอนแล้วโพนคำพนจะได้ตื่น
อืม ทุดูลูกทุดู ทุ ทุ ใครเนี่ยมายามนี่เกลี้ยงยังไงอาบน้ำให้ดูดูหลานยังเกลี้ยง อืม อืมอยากนอนเลย สุมไฟขึ้นดวงใจโห อืม
Chỗ ôi tê
โหสุมขึ้นเอาฟืนใส่อีกแน่
cho anh ôi cười
เคียงสูงโพดอืม เอาฟืนตัวใหญ่นะมาใส่เออ อืม อืม อืมสั่นล่ะ
Ờ cộp anh này thế ôi hòn lời
เฮ็ดให้มันลุกบัดนี้ เอ้ยน้องเอ้ยอืม เออ มาพี่ดูไว้มานั่งน้ำในตู้พี่ไว้ มานั่งพี่สิถามนี่
Đó đâu vậy?
มาพี่พี่มานั่งเฮียงในตู้พี่อ่า
Là bông bà chu giờ chu giờ nó.
มาพี่ อืม ดกก้าเป็นบ่ของเจ้านะหืมพี่มานั่งใกล้ๆไม่ตู้พี่ ดกก้าเป็นอยู่บ่ หืมเป็น อืมคิดแล้วหน้าง่ายอยู่ดอกสะดุเล็กน้อยลาย เจ้าอยากไปดกน้ำเมเจ้าบ่เราบ่ให้ไปบ่ หืม
Thế nào ôi.
เฮาอยากไปคือกันหั้นเฮาบ่กล้าถาม
โอ้อยากไปแต่บ่กล้าถามแม่
โดย
โอ้ยันแม่ให้บ่ อืมยันแม่ให้อยากไปแต่บ่กล้าถามมัดเป็นอยู่บ่เจ้านะ
Anh
เป็น
เป็นอืมอยากไปอยู่บ่กล้าถามแม่ดวงใจยังบ่เป็นน้องดวงใจเด้อนางนั่นสิเป็นอยู่เราใหญ่เลย ไว้ ระหว่างแม่ตู้กับแม่น้ำฝนนี่แพงตัวใดกว่ากัน
แต่แม่ตู้
แพงแม่ตู้เอาเป็นนี่ได้คือแพงแม่ตู้กว่า
แม่ตู้แล้วเลี้ยงเราแต่น้อยแต่น้อยจน
โอ
ให้ญ่
อย่ามาพี่อยากอย่ามานั่งใกล้ๆพี่ ไว้ถามไหมอย่ามาพี่
Ở trên này vậy.
โอ้ โอ้เจ้าน่ะแพงแม่ตู้กว่าแม่เจ้าอีก
นั่งอยู่นี่
โดย
เลยแต่ว่าก็แพงแม่ตู้เลี้ยงมาแต่น้อยแม่นบ่อืมเราเลี้ยงเจ้ามาแต่น้อยๆแม่เจ้าเราบ่ได้เลี้ยงเนาะ
บ่
โอ้กะบะกะเบาะพี่น้องเอ้ยแม่ตู้เราให้เราก็ฮักซุมเจ้าอยู่อืมเราฮักลูกฮักหลานแม่ตู้ค่ะให้เวลาเราบอกบ่ฟังแล้วเราก็ให้อืมเจ้า
บอกว่าพังแหละให้
อืม เจ้าก็เวลา
คันบอกพังแล้วก็บ่ให้
อ่า
ให้เงินเองคันมีเงินกันลูกเอ้ย
ฮ้านให้เงินอีกแล้วว่ะ
อืม คันบ่มีแล้วก็แม่เอ้ยมาให้ในเงินอยากซื้อขนม
อื ม
แล้วให้
อาใส่ก็ข้อยก็บ่มีเงินคือกันแหละสิให้เงินเด็กน้อยนี่อีบาข้อยเด้พี่น้องเบิ่งสิให้ผู้ห้าพัน
ไปแม่เอ้ยเอาให้แน่ก็อยากซื้อ แนวชะโห
อ้าวข้อยให้เจ้าไปซื้ออ่าผู้ห้าพันเด้อเอาอีหล่ะสิไปซื้อหยังบัดได้นี่
เอาให้
ซื้อยาสระหัว
ไปซื้อยาสระหัวมาสระแล้วก็หวีให้มันเกลี้ยงๆงามๆเด้อ
โดย
มื้อหน้าสิมาจอบใหม่เกาออก
ก็ว่าอย่ากินหลายขนมมันชื่อ แนวชะโหหั่น
อืมซื้อมาสระแม่เจ้าบ่ซื้อเป็นกับมาไว้บ่ลูก
แม่ก็บ่มีคือกัน
บ่
เอาเลาสระใส่ซะแม่เจ้า
ซื้อเอา
ฉันว่าแม่โอ้ให้อยู่เลย
ซื้อเป็นซอง
โดย
สระเบิดแล้วก็เบิดบ่ให้ลูกสระนำบ่
บ่
ตายอืม
ไม่มันตีเธอนั้น ตีแล้วมาบอกคอยคอยตีไว้
แม่มันตี
<laughs> บอกมันเทียงปากคอย
เจ้าอย่าเถียงแม่ตู้เด้อล่ะเด้อ
โดย
อืมเราแพงเจ้าได้แม่ตู้
มันยาน มันยานคอยหายเลย
อืม แม่ตู้เราแพงเจ้า
เจ้าไม่ได้เลี้ยงน้ำคอยเขาอ่ะคอยเลี้ยงผู้เดียวคอย้
โอ อืม เพิ่นบอกก็ฟังความอืมพากันซื้อมาสระเกาออกเหาเจ้าสิได้ดับ
โดย
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยตาอีตุน โอ้เพิ่นนั่นก็ได้อย่าดื้อแล้วเวลาแม่ตู้เราบอกก็ฟังความเลาอะเลาตีแหละบอกฟังข้อยก็ตีกันแหละไผบอกก็ฟังมีแสขีดแหละ ไม่แสใหญ่บ่เอ้ามันบ่เจ็บเอาไม่แสน้อยๆ <laughs> เนาะตู้เนาะเอาไปแสน้อยๆตีมันจังเจ็บเนาะ <laughs> อย่าดื้อใหญ่เลยจะได้ก็เป็นชายได้เอาผัวแต่น้อยคือแม่พอแห้งแล้ว จักปีแล้วเจ้าเอ้า
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดนะ
โดย
อย่าพาเอาผัวแต่ไวคือแม่เด้อ
โดย
ใหญ่มาแล้วไปหาเงินมาให้แม่ตู้ใช้ เลี้ยงแม่ตู้เจ้าบัดนี้ แม่ตู้เลี้ยงเจ้าเด้ก็แต่น้อยๆพู้น บ่ได้เมื่อเล่นนำพ่อบ่ตอนนี้ อยากเมื่ออยู่บ่ ฮะ
เมื่อกันแต่พอยังบ่ได้มา
ฮะพ่อไปไส
ไปเฮ็ดงาน
โอ้ไปเฮ็ดงานเมืองไทยพู้
โดย
โอ้พ่อน่ะมื้อไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย แม่แม่ใหม่ก็ไปบ่
โดย
โอ้เพิ่นมาแล้วสิไปเล่นนำเพิ่นบ่
แผนพอ
โอ้
คันแม่เฒ่าเชียร์ไปแล้วมาอยู่พี่เด้อไว้
โอ
เมื่อเด้อ้ว่า จังนั้นเขาสิติวหัวร้อนเมียวหั่น
ไผตี
พอมันแล้ว
พ่อเก่านะ
อืม
โอ้ยเราบ่ตีดอก
โอ้
ก็ให้อยู่บ่ซะ
บ่
เออ ไผสิตีแล้วเขาก็ได้เราแฮ่งลูกเราแล้ว
อืม
โอ้เราว่าคันแม่ตู้มันเสียอะไรให้ไปอยู่นำเราบ่
โดย
โอ
มาอ้ยู่พีเด้อ
อืม
โอ้ยเหมือนอ่ะ
อยู่ อืม อยู่ไสก็อยู่แล้วคันว่ามีกินมีอยู่เขาฮักเขาแพงอยู่ไสก็อยู่ได้
จะไหนมันสิตี พ่อก็อยู่ปักเชพุ่น
อ๋อ
เอาเมียอยู่พุ่น
อยู่นี่แล้วสิไปไสอยู่เฮือนนี่เด้อเพิ่นเฮ็ดเฮือนให้แล้วก็แลมเจ้าแม่บ่เฮ็ดความสะอาดเจ้าก็พากันปัดเด้อ
อะไรยังละนั่นไหนบอกกู
เดี๋ยวมื้อหน้าแม่บุญมาเยี่ยมใหม่
เจ็ดตะกุบเนี่ย
อืมให้ปัด ปัดแต่ทางในออกมาทางนอกตื่นมา
นอนนอนนอน
อืมพากันปัดโลดบัดนี้
ไป
เด้อพากันปัดโลดเจ้าตื่นมาเจ้าต้องปัด ปัดออกเบิดนำคันไดคันด่างอันผ้าเช็ดตีนก็เอามาแล้วก็สั่นๆออก
โดย
อืม เพราะว่าบอกแม่เลาแม่เลาบ่ค่อยเฮ็ดนะพี่น้องเอ้ยก็เลยอืม
บอกไปเลยตื่นมาเลยปัดเฮือนเด้อ
อืมแม่บุญสิมาจอบทุกมื้อเด้บัดนี้ เด้อดวงใจ ช่วยกันกับเอื้อยเด้อล่ะเด้อ อืมห้องน้ำห้องในเนี่ยอะไรมันสิสะอาดโห กินเป็นบ่ผักอันนี้ หึกินเป็นอยู่บ่
บ่ ขม
<laughs> แม่ตู้สิเอามาเลี้ยงซุมเจ้าเลย <laughs> แม่ตู้สิเอาหญ้ามาเลี้ยงหลาน <laughs> เฮ้ยได้ไงนะ อืม ดี จักสิว่าจั่งใดเฮาก็แวะมาเยี่ยมเบิ่งโดนๆแวะมาเยี่ยมเบิ่งเทื่อหนึ่งว่าเป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรงบ่ซั้นดอก
เขาว่าเฮิงแล้วบ่เห็นหน้า
อืมแต่พู้นแล้วแต่แม่เมื่อส่งแม่เลาพู้นแหละ
บ่เห็นหน้า
ไปส่งเลาขึ้นรถตอนนั้นเด้ตอนเราเมื่อหั้นอ่า เฮาก็ได้
เราบ่มานำไผอยากกว่า
อืม เราน้ำท่วมทางเรามาบ่ได้ <laughs> น้ำท่วมบ้านเรา สาละวัน แถวนั้นแฮ่งเป็นตาย้านซ้ำ
ตายแล้วเนาะ
อืม
คนอยู่โพนอยู่ คนละน้ำท่วมเลยอยู่ชะใดไปชะใดก็เอ้ย
อืม หัก บ้านเรานั่นจักท่วมบ่ท่วมบ่รู้บ้านเราน่ะแต่ว่าแถวนั้น
ท่วมคือกัน
เราว่าบ่เคยท่วมบ่
บ่เคยท่วมบ่หรอวะ
บ้านเราแฮ่งใกล้เซเฮือนเราน่ะใกล้ๆแคมเซนี่เฮือนเราซำนี่แคมเซซำเฮือนผู้ตู้คำนี่
เออ
ก็เฮือนเราน่ะ
ใหญ่บ่เหือนหั่น
เฮือนเรานะ ก็ ซ้ำเฮือนเจ้าอีแหล้วแต่ว่าผาแป้น เฮือนเราผาแป้นเจ้าบ่เคยเห็นบ่ โอ
บ่เคยไป
้ เฮือนเราก็เป็นเฮือนไม้เป็นฝาแป้นในทั้งลุ่มเพิ่นก็ก่อมีห้องน้ำเราก็มีห้องน้ำอยู่ ก็ผู้ดีอยู่นี่แหละเราก็อยู่ผู้เดียวเราลูกสาวเรา
มี <coughs> มีทั้งหมดลูกอยู่หั่น
บ่เขามีลูกชายผู้หนึ่งพาเราเฮ็ดนาเด้อ้ายต้องใส่อั่นอยู่นาพุ่น
เออ
แต่เราอยู่กับหลานน้อยเราแม่เขาทำงานอยู่ไทย
ผู้ก็มาเมื่อนั้นหั่นแหละ
แม่น กับลูกชายเราที่เราเว้านั่นแหละ อ้ายต้องใส่อยู่นาพุ่น
อืม
หากมื้อเฮาเมื่อน่ะบ่เห็นเราอยู่นาพู้
ก็เป็นยังบ่มาประแดกบ่ไหนดอง เออเรียกว่าใด อามาที่ใช้กันในบ้านนี่มีป้าที่ใช้เขา
<laughs>
ไปเมื่อเอาโว้ย
คือบ่เมื่อลิ้นมันก็บ่ได้ไกลปานใดแล้วเวียกยามให้ พู้นยามแล้งเนี่ยพากันเมื่อลิ้นนำเลา
บ่มีเงินจ้างรถเขาว่าเอาในใช้เงินจ้างรถบ่
จ้างรถก็ลบไปลบมาก็ประมาณ เฉพาะค่ารถนั่นสามแสนลบไปลบมา
ไปเช่นห้าเมื่อเช่นห้า
แม่น นอนแล้วตู้ นอนแล้ว ไปหาหมอนมาให้น้องไว้ดวงใจ เอาหมอนลงมาให้น้องเด้อ
ให้มันนอนคักก่อน
อืม
มานอนมาคักแล้ว
เอาหมอนมาให้นี่อืม
มันดึงเขาให้นอนนำกัน
<laughs> เลี้ยงเอาเลี้ยงแม่มันใหญ่เลี้ยงลูกมัน ลูกมันใหญ่เลยเลี้ยงจะได้ก็เลี้ยงเลนได้บัดนี้
อืม
จะได้อัน
เขาว่าเจ้าหันเลี้ยงคอยบ่ใหญ่ คอยจมมันนี่
โอ้ยจะจมใช่เขานะ <laughs>
เจ้าเลี้ยงคอยบ่ใหญ่ก็บ่เลี้ยงเจ้าหันใหญ่หมดคือว่า เบิ่งแน่เขาว่าคือดูต้นคอยแน่ ก็ว่านี่
อ่า
ก็เว้าใช้บ่ตาบ่ตาเอ้ยเขานี่ได้อยู่ผู้เดียวเขาได้ลูกเอ้ย
อ่า มันมันสิไปอยู่บ่จ้ะมันสิไปอีกบ่ไปไทยนะ
บ่ไปนึงไปจักแล้ว
หากบัตรออกแล้วติไว้เพิ่นเว้าติ
โดย
โอ้ บัตรน่ะออกแล้ว
แต่มันมาบ่ได้หากินบ่ได้หาเพียง
โอ
นึ่งแต่เขา
้ โอ้ก็แต่เพิ่นมาแต่เฮ็ดเวียกตะกี้ค่ะ
เออ เฮ็ด ไปเหตุการณ์หั่น
โอ้ก็แต่มาแต่เหตุการณ์
บ่ได้ไปใช่ คอยกับผัวมันหาของกินกับ
โอ
อีไว้นี่
้
มันอยู่ซื่อๆเฮ็ดกิน
เออๆบ่เคยไปหากินเลย ตั้งแต่มาแต่เหตุการณ์แล้วบ่เคยไปป่าเลย อืม
หน้าก็มันบ่ได้ออก
กินละครคือ
โอ้นาก็บ่ออกเลย เอ้ยกะบะกะเบาะพี่น้องเอ้
บ่ได้ออกเลย
ยมันสิไปดำนาช่อยอยู่บ่ซะปีนี้ ฮะ มันสิไปดำนาช่อยอยู่บ่ซะเนาะ อือ รับแล้วรับแล้ว
ไปใช่ไรกันใช่ไหมไปใช่ไรใช่ไหม มีเช้านี่ เฮ็ดกินเพียงละหวานนี่บ่ไหว กินแกงเห็ด
อืม
กินน่ะมาหวานนี่กินยังแม่เอ้า บ่ถามข่อยเขากินเพียงข่อยก็บ่ได้กินเพียงหมดมือมื้อนี้
อืม
อยู่เป่า กินแจ่ว ตำแจ่วกิน ก็หาเพียงเขาว่าอยากลูกเจ้า
อืม
เป็นไปหา
อืม กะบะเลยพี่น้องเอ้ยเว้าแล้วก็ได้
มีแต่ค่อยกับผัวมันกับไอ้ไว้หาของกิน
เออ เพิ่นบ่เคยหา
เคยขั้นอยู่ลูกหนึ่งเขา
อืม
ให้เขามาอยู่พุ่น
อืม
ค่อยนอนเฉย
บ่ต้องลุกให้เขาหั้นแหละเขายังหนุ่ม ให้เขานึ่งน่ะ
ขัน เช้านี่ก็เพิ่นตั้งโป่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 งหาก็ลุกมาเลยเพียง
อา อา
คันให้ลุกลุกก็คนนั่งไปเล่นเฉย
อืมเฒ่าแล้วให้เขาผู้หนุ่มเฮ็ด
อืม พุ่นไปเล่นเฮือนหลานพุ่น
พู้น ดังไฟไว้เอ้ย
อยู่แล้วนางโอ้ย
อืมอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้สบุญก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบุญก็เข้าใจแล้วอยู่แม่ตู้ก็ได้
มันหลักทาเข้าแป้งแม่มัน
ฮะ
ใช้บ่ไหว
อา
ไผจัก
จะได้รายสิให้เพิ่นอีกติเอออ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้าพู้นแหละเด้อแม่ตู้เด้ออ่าได้สิมาลิ้นนำใหม่อืมมื้อหน้าพู้นแหละปัดเฮือนปัดชานเด้อล่ะเด้อ
<laughs>
โดย
อ่ามามื้อหน้าให้เป็นแปลนกว่านี้เด้อแม่บ่เฮ็ดให้เราเฮ็ดเองทำความสะอาดเองเด้อ
โดย
อืมซุมเจ้าหั้นแหละสิได้อยู่บัดแหละข้อยก็บ่ได้มาอยู่นำดอกข้อยมาจอบซื่อๆมาเล่นนำมาซุมเจ้าดำนาพู้นแหล้วบัดนี้อืมคันได้เฮ็ดหลายได้หน่อไม้หลายพู้นบอกสาวอะนะโทรมาเอาโลดเด้อ
โดย
โอ้ได้เฮ็ดหลายแท้โทรแม่บุญมาก่อนจั่นเด้อ
โดย
แม่ตู้เลาบ่จักอืมมื้อนั้นเจ้าว่าอยากโทรข้อยมาเอาหน่อไม้บ่
โดย
แม่นบ่ไผไปหาไผไปหามื้อน่ะ
แม่ตู้ไปหา
โอ้แล้วเจ้าว่าโทรแม่บุญแม่ใช่บ่
โดย
อืมคันเจ้าได้บัดนี้บอกสาวอะนะเด้อ
แล้วแม่ตู้ว่าบ่มีโทรศัพท์ เอาใช้โทรศัพท์บ่มีเบอร์แม่บุญ
โอ้ โอ้ก็บาปเราพี่น้องเอ้ยเนาะอืมโทรศัพท์ผู้นางไวว่าอยากโทรให้แม่บุญมาเอาว่าซั่นอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนอ่ะสบายดีล่ะ
สบายดี
อืมยืนเฮียงกันเด้อเจ้าน่ะสิถ่ายรูปงามๆนี่เออ
แต่โบเรื่องเนี้ย
อืมหวีผมมัดผมให้เกลี้ยงๆเด้ออืมสิได้งามๆเบิ่งอาบน้ำนี่ฮุกอันนี้กระเตะหูมันยังฮุกให้มันเกลี้ยงๆเด้อพี่อีหนูหินก็สบายดีไหมตู้เราบ่ได้ยินในพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะกระบะกระเบาะเราเอ้านี่แหละอยู่กับลูกกับหลานก็พอประมาณนี้เนาะอืมอ่ะเดี๋ยวสบุญขอจบคลิปก่อนอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ได้พ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่เข้าเบิ่งเข้าชมเนาะไปแล้วเด้อพี่น้องสำบายดี
โดย